วิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอเชิญทุกท่านพบกับผู้ช่วยเลขาธิการพรรคและผู้สมัครสสในระบบบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ รังสิมันต์ โรม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะ สวัสดีครับ ขออนุญาตรับพวงมาลัยก่อนนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะ เมื่อกี้ ตอนอยู่ด้านล่างเวทีนะครับ กำลังคิดอยู่ว่าโอ้สงสัย รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ กำลังคิดอยู่ว่ามาปราศัยหรือมาร้องเพลงนะครับ แต่ว่าวันนี้นะฮะ ก็ ขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มา กันณที่แห่งนี้นะครับ หลายคนเป็นคนที่คุ้นเคยกันนะครับ ตอนขึ้นเวทีนะครับแอบได้ยินว่าขวัญใจแม่ พูดกันอย่างตรงไปตรงมาณวันนี้นะครับผมมีแม่หลายคนเหลือเกินนะครับและก็มีความยินดีที่จะมีแม่หลายคนถ้าแม่ของพวกเรานะครับมีอุดมการณ์แบบนี้ผมมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่จะเรียกทุกๆคนว่าแม่ของรังสิมันต์ โรมนะฮะ พี่น้องครับ ผมนะฮะรังสิมันต์ โรมนะครับผู้ช่วยเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ และอีกด้านหนึ่งเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคอนาคตใหม่ ก่อนที่จะไปถึงเนื้อหาสาระนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับเป็นสิ่งที่อยู่ในใจลึกๆเป็นสิ่งที่อยู่ในใจลึกๆก่อนที่จะมาทำ กับพรรคอนาคตใหม่ด้วยซ้ำหน้าที่แห่งนี้จังหวัดปทุมธานี ต่อพี่น้อง ชาวปทุมธานี สิ่งหนึ่งที่ผมรู้และเรียนรู้จากทุกๆคน ผมพบว่าชาวปทุมธานีมีเลือดนักสู้อยู่เต็มเปี่ยม หลายหลายท่าน เคยเข้าร่วม ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย หลายหลายท่าน ต่อสู้ เรียกร้องให้ประเทศไทยมีการเลือกตั้ง หลายคนครับมีคดีความ บางคนอายุแปดสิบกว่า เดินแทบไม่ไหวแล้วก็ได้รับคดีความไปถึงสี่คดี นี่คือการเสียสละ ของพี่น้อง ที่ร่วมต่อสู้กันมา จากใจผมครับ ผมขอขอบคุณทุกๆคน ที่ร่วมต่อสู้กันมากว่าเกือบเกือบห้าปี ขอบคุณจากหัวใจครับ และผมคิดว่าเส้นทางของการต่อสู้ ที่มีทุกๆคนมีคนอื่นๆเข้าร่วมมากขึ้นเรื่อยๆจะยังไม่สิ้นสุด เส้นทางนี้จะยังมีต่อไป จนกว่า จนกว่าประเทศไทยจะเป็นประชาธิปไตยครับ ทุกท่านครับ เราอยู่ในระบอบของคอสอชอ เกือบเกือบห้าปีแล้ว ไม่ต้องถาม ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ดีหรือไม่ ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นหรือเปล่า สองมือล้วงกระเป๋าตอบได้ชัดเจนว่าว่างมีแต่ความว่างเปล่าในกระเป๋า ผมมีโอกาสไปหลายจังหวัด ไปสิงห์บุรี ไปชัยนาทไปนครศรีธรรมราชไปภูเก็ตไปเชียงใหม่ไปอีสาน ทุกคนตอบได้เหมือนกัน สองมือล้วงกระเป๋า พบว่ารายได้ ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ นี่คือคำตอบ ของห้าปีระบอบคอสอชอ ว่ามีแต่ความย่ำแย่ถดถอย ว่างเปล่าและไม่มีอนาคต พูดให้มากกว่านั้นครับพี่น้อง ตลอดแปดสิบกว่าปีที่ผ่านมา ตลอดแปดสิบกว่าปีที่ผ่านมาของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เรามีรัฐประหารหลายครั้งครับพี่น้อง สิ่งหนึ่งที่ผมต้องแถลงต่อพี่น้องณตรงนี้เอาไว้ก็คือว่าทุกครั้งที่มีการรัฐประหาร ประเทศไทยถดถอยถอยลงคลอง นี่คือความจริงครับพี่น้อง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สองมือล้วงกระเป๋า แล้วพบแต่ความว่างเปล่า ก่อนหน้านี้ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สองมือล้วงกระเป๋าก็มีแต่ความถดถอยว่างเปล่าครับพี่น้องครับ เราอยู่กับระบอบรัฐประหารแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีรัฐบาล มีได้แป๊บแป๊บ สักพักเจอปัญหานิดนิดหน่อยหน่อย ก็มีคนกลุ่มหนึ่งออกมาบอกว่า ต่อไปนี้ไม่ต้องอยู่กันแบบนั้นให้อำนาจเป็นของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะดูแลเองข้าพเจ้าจะคืนความสุขเองเป็นแบบนี้มาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ผ่านไปสักพักเราอยู่ภายใต้ระบอบรัฐประหารอยู่ไปสักแป๊บหนึ่งเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องครับก็มีเลือกตั้งมีเลือกตั้งเสร็จแล้วก็มีอะไรต่อครับมีรัฐบาลมีรัฐบาลเสร็จแล้วมีอะไรต่อครับก็มีปัญหาแล้วก็รัฐประหาร อีกต่อไป เป็นแบบนี้เรื่อยๆมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วครับ ผมในวัยอายุ ยี่สิบหก ปี เห็นการรัฐประหารมาสองครั้ง ผมมั่นใจเหลือเกินว่าแม่แม่ของผมที่นั่งอยู่ตรงหน้าเห็นรัฐประหารมากกว่าผมแน่นอน แต่ทำไม แต่ทำไม ระบอบแบบนี้มันไม่ยุติเสียทีครับพี่น้องครับ ทั้งทั้งที่เราทุกคนก็รู้ว่าระบอบแบบนี้ ไม่มีความสง่างาม ไม่สามารถสร้างเศรษฐกิจที่ดีต่อพี่น้องประชาชนได้ไม่สามารถทำให้ผู้นำ ให้รัฐบาลเมื่อไปยืนอยู่บนเวทีโลกสามารถยืนอยู่ได้อย่างสง่างามครับ เพราะอะไรทำไมเราต้องกลับมาอยู่ภายใต้สถานการณ์แบบนี้บ้านเมืองแบบนี้ทุกครั้งไป เพราะอะไร ก็เพราะว่ารัฐบาลในอดีต ไม่ว่าจะกี่รัฐบาล ต่างก็รู้กันดี ต่างก็รู้ว่าปัญหามันมีอยู่ เราต่างรู้ ว่ากองทัพไม่ได้ขึ้นอยู่กับพลเรือน มีศักยภาพ ในการทำรัฐประหารอยู่ร่ำไป แต่ทำไม ไม่มีรัฐบาลไหนเลย ที่คิดจะเอาจริงเอาจังกับการแก้ปัญหานี้ ด้วยเหตุผลที่กล่าวมา พรรคอนาคตใหม่ เราไม่ใช่พรรคธรรมดาครับพี่น้องครับ แต่เราคือรัฐบาลเราจะเป็นรัฐบาลเป็นพรรคการเมืองที่ต้องการแก้ปัญหาโครงสร้าง เราไม่ได้ต้องการเข้ามาเข้าสู่อำนาจ แล้วทำให้ประเทศไทยตกอยู่ภายใต้สภาพเดิม เราไม่ต้องการให้พ่อแม่พี่น้องกลับไปยืนอยู่ที่เดิมอีกต่อไปนี่คือปณิธานของพรรคอนาคตใหม่ ดังนั้น นโยบายของพรรคอนาคตใหม่ เราจึงไม่ได้ต้องการพูดแค่เรื่อง เฉพาะหน้า แต่เราต้องการพูดถึงปัญหาโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความเหลื่อมล้ำที่นับวันจะมากขึ้นและมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการศึกษาที่การศึกษาไม่มีความเป็นธรรมเท่าเทียมกัน อย่างที่ปรากฏให้เห็นอยู่ในสังคม ปัญหาหลายอย่างเป็นปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้เฉพาะหน้า นี่จึงเป็นเหตุผลที่พรรคอนาคตใหม่เข้ามาในครั้งนี้ไม่ได้ต้องการแก้ไขปัญหาแค่ว่าค่าแรงต้องเป็นเท่าไหร่ไม่ได้เข้ามาแก้ปัญหา ที่ว่าจะต้องให้เงินกับพี่น้องเท่าไหร่แต่เราต้องการเข้ามาเพื่อให้มั่นใจได้ว่าโครงสร้างระบอบการปกครองของประเทศไทยจะมีความเป็นธรรมมากเพียงพอทำให้พี่น้องทุกๆคนเมื่ออยู่บนแผ่นดินไทยสามารถยืนอยู่แผ่นดินนี้ได้มีอย่างศักดิ์อย่างมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันทุกคน สิ่งที่ผมกล่าวเข้ามาทั้งหมด ไม่สามารถแก้ไขได้ ภายในแค่หนึ่งปีหรือสองปี พรรคอนาคตใหม่ไม่ได้ตั้งขึ้นมา แค่เพียงยืนอยู่ตรงข้ามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่พรรคอนาคตใหม่เข้ามา เพื่อแก้ปัญหาที่หมักหมมอยู่ตลอดแปดสิบกว่าปีที่ผ่านมาโดยไม่มีใครพูดถึง พรรคอนาคตใหม่จะเป็นพรรคการเมืองระยะยาว เป็นพรรคการเมืองของมวลชน เป็นพรรคการเมืองของทุกๆคนที่จะทำให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยอย่างถาวร พี่น้องครับ เรามีพรรคการเมือง ในช่วงเวลานี้เยอะแยะมากมาย หลายหลายพรรคพูดกันอย่างตรงไปตรงมา มีนโยบายที่ดีครับพี่น้อง หลายหลายนโยบาย ดูไปดูมาก็ชักจะคือคือกัน ชักจะเลิกแยกไม่ออกแล้วครับพี่น้อง แต่อะไร ทำให้พรรคอนาคตใหม่ มีความพิเศษ ไปกว่าพรรคการเมืองอื่น เพราะเราคือพรรคการเมือง ที่ที่รวบรวม คนจำนวนมากที่กล้าจะยืนเผชิญหน้ากับระบอบที่ไม่เป็นธรรมไม่เห็นหัวประชาชน สิ่งที่พรรคอนาคตใหม่มีและพรรคการอื่นเมืองอื่นไม่มีคือความกล้าครับพี่น้องครับ เรากล้าที่จะพูดถึงความไม่เป็นธรรมในสังคมเรากล้าที่จะพูดถึงรากฐานของปัญหาและเรากล้าที่จะพูดว่าอนาคตของประเทศไทยต่อไปนี้จะต้องไม่มีรัฐประหารจะต้องทลายทุนผูกขาดจะต้องยุติระบบราชการรวมศูนย์ นี่คือสิ่งที่พรรคอนาคตใหม่แตกต่างจากคนอื่น รังสิมันต์ โรมคนนี้ขออ้อนวอนต่อพี่น้องทุกๆคน ใครก็ตามที่พยายามสาดโคลนมายังพรรคอนาคตใหม่ใครก็ตามที่ตั้งคำถามต่อจุดยืนของพรรคอนาคตใหม่บอกเข้าไปเลยครับพี่น้องว่าพรรคอนาคตใหม่คือพรรคการเมืองเดียวที่กล้าที่จะแก้ปัญหาต่อรากฐานของประเทศไทยไม่มีพรรคการเมืองไหนอีกแล้วที่กล้าจะพูดถึงปัญหาที่แท้จริงของสังคมไทยครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้อง เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมพูดวันนี้ ถ้าพี่น้อง ยืนยันว่า พรรคอนาคตใหม่ คือพรรคการเมืองเดียว ที่สามารถเปลี่ยนแปลงประเทศไทยในระดับรากฐานได้ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ยี่สิบสี่มีนากา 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 ถ้าท่านกาอนาคตใหม่ สิ่งที่ท่านจะได้ นอกจากผู้สมัคร ทุกทุกเขตของพรรคอนาคตใหม่ในจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดอื่นๆท่านจะได้นายรังสิมันต์ โรมคนนี้ไปเผชิญหน้ากับพลเอกประยุทธ์ หรือมากกว่านั้นท่านจะได้นายกรัฐมนตรีที่มีชื่อว่าธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ไม่ต้องอับอายเวลายืนเคียงข้างต่างประเทศ จับมือได้พูดภาษาอังกฤษได้ธนาธรคนนี้จะนำเกียรติภูมิของคนไทยกลับมาสู่แผ่นดินไทยครับพี่น้องครับ ไม่มี นายกรัฐมนตรีว่าที่นายกรัฐมนตรีคนไหน ที่คู่ควรไปกว่าคุณธนาธรอีกแล้วครับพี่น้องครับ อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลแกเคยพูดว่า คุณธนาธร นอกจากเป็นคนที่เชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยอย่างเต็มเปี่ยมอย่างไม่มีข้อสงสัย นอกจากประสบความสำเร็จในธุรกิจที่เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าสามารถนำพาประเทศได้ สองสิ่งนี้คือสองสิ่งที่คนอื่นไม่มี แต่พรรคอนาคตใหม่เช่นคุณธนาธรมี ผมขอเพิ่มอีกข้อหนึ่ง ผมขอเพิ่มอีกข้อหนึ่งแล้วผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันพูดเรื่องนี้เยอะๆคุณธนาธรคือคนเดียวที่มีความสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีมีความกล้าหาญที่สุดที่จะนำพาประเทศเผชิญหน้ากับปัญหาที่เป็นรากฐานใดๆก็แล้วแต่ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับพี่น้องครับ ดังนั้นสามสิ่งนี้ สามสิ่งนี้คือสามสิ่งที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมีแต่แคนดิเดตว่าที่นายกคนอื่นไม่มีครับพี่น้องครับ